สวัสดีจ้าทุกคนกลับมาเจอกับน้องเมย์อีกแล้ว วันนี้พาทุกคนมาเข้าป่าคือเก่าจ้ะ จะพาทุกคนมาเก็บบลูเบอร์รี่พอดีเมื่อวานเมย์มาหาเห็ด เอ่ออยู่หลังบ้านตัวเองนี่แหละป่าหลังบ้านแล้วเจอบลูเบอร์รี่เยอะมากทุกคนก็เลยจะเก็บไปทำแยมแต่ว่ารสชาติมันไม่ค่อยหวานเหมือน เหมือนเก่าแล้วมันจะถูกฝนแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบอมเปรี้ยวแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเราเอาไปทำแยม ก็จะต้องใส่น้ำตาลอยู่ดีมาดูกันทุกคนวันนี้จะทำการเก็บมือให้ดูจ้ะ เยอะมากเยอะมากใกล้จะสิ้นเดือนแปดแล้วแต่ว่า เมล็ดของผลไม้ยังเต่งตึงดีมากบางป่าคือเน่าแล้วนะทุกคนอันนี้คือเยอะมาก นี่ตามตามนี้ตามนี้ โอ้ทุกคน คือเราอดเก็บไม่ได้เนาะทุกคนอันนี้คืออุปกรณ์ของเราเราจะเก็บใส่กระปุกแล้วก็ปิดฝาทีละอันวันนี้เราเอามาทั้งหมดสิบกระปุก ก็จะทำการแบบนั่งเก็บมือ นี่ แล้วเราก็จะเก็บมือทุกคน จะเก็บทีละเม็ดแบบนี้นะ เราไม่ได้เอาที่ตักมาวันนี้เราจะตั้งใจมาเก็บมือ ที่จริงตักยังได้อยู่นะทุกคน ตักมันก็จะเร็วกว่าเนาะ ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะมาใหม่ เอาที่ตักมาตักดีกว่า นี่มันก็จะได้ลูกขาวสะอาดแบบนี้ออกมาเลยไม่มีใบติดเนาะ ทุกคนจะช้าหน่อยแต่ว่าเราไม่ต้องไปทำความสะอาดอีก ทุกคนเราจะเก็บทีละเม็ดแบบนี้ เพราะว่าอันนี้เราเก็บไปกินนะทุกคนเราเก็บไปทำแยม โหน่าจะเอาที่ตักมาเนาะถ้าเอาที่ตักมานี้ได้เยอะเลย ได้แล้วได้แล้วทุกคนผ่านไปแป๊บเดียวเราได้หนึ่ง หนึ่งกระปุกนี้ก็ประมาณครึ่งลิตร นี่เราได้จะเต็มแล้วทุกคนดูแป๊บเดียว วันนี้เราตั้งเป้าไว้ที่สิบกระปุกก็ประมาณห้าลิตร ห้าลิตรถ้าขายก็ประมาณยี่สิบห้ายูโรก็ประมาณถังนี้แหละทุกคน หนักประมาณสามกิโลคือห้าลิตรสี่กับห้าถึงนี่ถังนี้นะห้าลิตร ตอนนี้เราได้ครึ่งลิตรแล้ว <laughs> ยังเหลืออีกสี่ลิตรครึ่งทุกคนพอได้แบบนี้แล้วเราก็จะทำการปิดฝา นี่เสร็จเรียบร้อยหนึ่งกระปุกเย่อย่างสะอาดเราไม่ต้องไปเลือกแล้วเราก็จะเอาใส่ถังไว้แบบนี้นี่คือหนึ่ง ป้องกัน ไม่ให้มันไปทับอย่างอื่นแล้วมันแตกแล้วก็ประหยัดเวลาเราไม่ต้องไปเอาใส่กระปุกอีกแล้วเผื่อเราเอาใส่ช่องฟิตเราก็จะได้เอาใส่เลยอย่างรวดเร็วทันใจนะทุกคนก็ใส่แบบนี้กลับบ้านเลยได้หนึ่งแล้ว ก็ต่อไปเราก็จะเตรียมอันที่สองมาอีกจ้า อ่ามาดูกันมาดูกันทุกคนอันที่สอง จะลองจับเวลาว่าจะใช้เวลากี่นาทีได้หนึ่งกระปุกมันเป็นงานช้า ถ้าว่าเราเก็บมือเพราะว่ามันรูดไม่ได้มันเก็บได้ทีละเม็ดดูมือ <laughs> แดงมากเลยอาตามมาลุ้นกันจ้ะว่าจะใช้เวลากี่นาที ประมาณนี้เลยเยอะมาก เราต้องใช้อีกมือหนึ่งเนาะ ยกมันขึ้นแบบนี้ เราถึงจะเห็นทุกคน เราถึงจะเห็นแล้วเราก็เก็บเอาเก็บเอา เนี่ยมันช้าเพราะว่าเราเก็บได้ทีละหนึ่งเม็ด มันรูดไม่ได้รูดได้ทีละสองสามเม็ด เพราะว่าเม็ดมันไม่ได้อยู่ด้วยกันเม็ดมันจะอยู่แบบแยกเป็นเม็ดเม็ดเม็ด แบบนี้ ถ้าเราใช้ที่ตักอาจจะได้ตักขึ้นมาทีทีละเป็นสิบยี่สิบเม็ดเลย แต่นี่ผลไม้มันเริ่มเละแล้วทุกคนมันตักยาก ใบเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสี ออกแดงๆแล้วเนาะ เพราะว่ามันใกล้จะหนาวแล้วทุกคน ใกล้จะเข้าหน้าหนาวเต็มทีแล้ว คน อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว ตอนนี้เราได้เต็มแล้วทุกคน นี่ สิบกระปุกได้เต็มถังแล้วเรียบร้อย ในระหว่างเดินทางกลับบ้าน ทุกคน น้องเมย์เจอเห็ด เห็ดชนิดนี้คือเห็ดมันปู เหลืองๆสวยๆเลยจ้ะ เห็ดชนิดนี้ขายได้นะ เห็ดกันตะเรลลี่ หรือว่าเห็ดมันปูฝรั่ง ขายได้เดี๋ยวเรา จะไปส่องให้ดูทุกคน โอ้ยดีใจไม่ต้องไปป่าไกล ได้ทั้งเห็ดได้ทั้ง ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งเอ่อบลูเบอร์รี่ โชคดีเอามีดมาด้วย กะว่าถ้าไม่ได้บลูเบอร์รี่จะหาเห็ดอยู่แล้ว ได้จริงๆทุกคน ปีหน้าก็จะมาเก็บที่เดิม เขาก็จะออกที่เดิมตลอด แสดงว่าป่านี้มีเห็ด เอาใส่ฝั่งนี้ก็ได้ นี่เห็ดผึ้ง อันนี้คือมันแก่แล้วทุกคน นี่เห็ดขาลาย นี่ดอกหนึ่งอยู่นี่ โอ้ย นี่ทุกคน โอ้ย ยังดีๆอยู่เลย ยังดีๆอยู่เลยจ้ะ ตัดเลย โอ้โห ไม่มีถังใส่เลยทุกคน นี่ สวย นี่ เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งขาลาย มาทางนี้อีกเห็ดผึ้งขาลาย อันนี้อร่อยมากทุกคน นี่ อีกดอกหนึ่งโอ้โหขาใหญ่มาก ได้สามดอกโอ้ยนี่อีกนี่อีก นี่ ลูกเจี๊ยบโอ้ยสี่ดอกสี่ดอกนี้ก็คือแกงแกงแบบว่าแกงอิ่มเลยนะทุกคน อือหือ สวยงามมาก ทุกคนเจอของใหญ่ เจอของใหญ่โอ้ใหญ่มาก ป้า ดดอกนี้นะ ใหญ่มากทำไมไม่มีเพื่อนอีกนี่ หาเพื่อนอีกก่อนทำไมเธออยู่แค่ดอกเดียว ทุกคน ดงเห็ดดงเห็ดเจอดงเห็ดจ้ะ ป้าดดงเห็ด ดงเห็ดนะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูเห็ดเห็ดเห็ด หนึ่ง ป้าดดงเห็ด ดงเห็ดจ้ะ สอง สามดงเห็ด นี่ สามดอก ทางนี้อีกทางนี้อีกสองดอกนี้เราจะเอาดีไหม ไม่เอาใหญ่ไป ทุกคนสี่ ห้า นี่ ดอกนี้ก็ไม่เอา ดอกนี้ก็ไม่เอาดอกนี้ก็ไม่เอา ดอกนี้เอา อือหือ ดูสิ โอ้ป่า น่ามีเห็ดเยอะป่านี้ ทุกคนถึงบ้านเรียบร้อยแล้วจ้ะผลงานที่ได้ ทั้งเห็ดทั้งบลูเบอร์รี่ ได้บลูเบอร์รี่สิบกล่อง แล้วก็เห็ดผึ้งขาลาย แล้วก็เห็ดเหลือง นี่โหวันนี้โชคดีมากทุกคน ได้อย่างเยอะเลยเดี๋ยวจะพาทุกคน ไปทำ แยมกันจ้า เทบลูเบอร์รี่ลงไปเลยจ้ะแล้วก็ใส่น้ำตาล คนๆจ้ะ ให้บลูเบอร์รี่ละลาย เริ่มละลายแล้วทุกคน นี่คนไปเรื่อยๆจนกว่า จะละลายหมด แล้วเราก็จะใส่ อันนี้คือ แป้งข้าวโพดที่มันทำให้เหนียวเหนียว จับกันเป็นก้อนเราจะใส่กันตอนบลูเบอร์รี่ละลายแล้ว เพื่อให้บลูเบอร์รี่จับตัวกันเป็นก้อนจ้ะ แบบเหนียวเหนียวหนึบๆนะ นี่นี่คล้ายๆนี้ นี่ตัวนี้เลยนี่ให้มันจับตัวกันเป็นก้อนแบบเหมือนวุ้นน่ะ ตัวนี้นะ ตอนนี้บลูเบอร์รี่เริ่มละลายแล้วทุกคน นี่เราจะใส่แป้งข้าวโพดลงไป เพิ่มความเหนียว ทุกคนคิดว่าได้แล้วแหละ เพราะว่าละลายใกล้จะหมดแล้ว ดู เนี่ย เนื้อกลายเป็นน้ำจะหมดแล้ว คิดว่าพอแล้ว เราก็จะตักใส่ขวดโหลกันแล้วทุกคน มาดูกัน มาดูกันตอนต่อไป ตักตอนร้อนๆเลยจ้ะ เพราะว่าจะได้เก็บไว้นานๆได้ในขวด พอเย็นแล้วเราถึงจะเอาใส่ตู้เย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนหนึ่ง ปิดฝา ปิดฝา โอ้ย หกเต็มเลย กดเสร็จเรียบร้อย แยมของเราได้สองขวด ขวดเล็กกับขวดใหญ่ เห็นไหม รอให้เย็นแล้วเราจะใส่ตู้เย็นจ้ะ โอ้ น่ากินมากทุกคน สีแบบว่าเข้มข้นมากเลยนะ อันนี้รา ราคาอยู่ในห้างก็ประมาณ โอ้โห ขวดใหญ่นี่น่าจะหกเจ็ดยูโรเลย ขวดใหญ่นี่นะ ขวดเล็กก็ประมาณสามยูโรได้ โอ้ย น่ากินมากเราเก็บได้กินนานเลย ทุกคนได้เวลาชิมแยมของเราแล้ว นี่กินพร้อมขนมปัง ขนมปังเอาไปปิ้งก่อนจ้ะ แล้วก็มาเปิดแยมของเรา เย้ ดีใจเมย์ทำแยมครั้งแรกจ้ะ โอ้โห คนดู นี่ นี่ทุกคนดูเลย นี่แยมของเรา สีดำน่ากินมาก เพราะว่าเขาเข้มข้นมากทุกคน แยมสดๆของเราเอง จากสวนหลังบ้าน รสชาติเมย์ไม่ค่อยใส่ ไม่ ไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะ รสชาติอาจจะไม่หวานมากกันด้วย อืม อร่อยมาก จะมีความเปรี้ยวหวาน อืม กินกับกาแฟร้อนๆตอนเช้า อร่อยมากทุกคน โอเค คลิปนี้เมย์ฝากไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจ้า เจอกันคลิปหน้า ฟันดำหมดเลย <laughs> บ๊ายบายจ้า